สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง leeming Show นะครับ วันนี้ช่วงซีเกมหลีหมิงยังอยู่กรุงพนมเปญ ก็มา ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ เก้า ห้าวันแล้วเหรอเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ห้า เดี๋ยวพรุ่งนี้โปรแกรมหลีหมิงจะเข้าไปสนามมรดกเตโชนะครับ ก็จะไปดูเอ่อ เทนนิส จะไปดู วิลเลจ หมู่บ้านนักกีฬานะครับ สัมผัสบรรยากาศต่างๆ แต่วันนี้นะครับ เรื่องเหรียญทองของเราเนี่ย อย่าเพิ่งพูดถึงนะครับ มาข่าวดังเลยก็คือ บิวภูริพลบุญสอนนะครับ แม่เป็นความหวังสำหรับการวิ่ง สองร้อย เมตร วันนี้หลี่หมิงทราบข่าวเขาจากสนามมวยสากลสมัครเล่นนะครับ โอ ซี ไอ ซี นะครับ มันมีคลิปภาพข่าวออกมาว่า บิวมีอาการกล้ามเนื้อกระตุกระหว่างวิ่งเข้าผ่านโค้งร้อยเมตรแรก แล้วกำลังจะสปีดนะครับ ใน ร้อยเมตรสุดท้ายเนี่ย ว่ากันว่าเป็น จังหวะที่บิวภูริพลบุญสอนเนี่ย เขาเรียกว่าแรงปลายเครื่องดีเซล สปีดนะครับ แซงทุกคนเข้าไป ทีนี้ ก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่กำลังจะ เอ่อเขาเรียกว่าตั้งลำมาติดเทอร์โบ กล้ามเนื้อกระตุกด้านซ้ายครับ แล้วก็ ไม่ไหวนะล้มลงไป ก็ต้องเรียนว่าเอ่อการบาดเจ็บ การป่วยไข้ของนักกีฬาที่ลงแข่งขันเนี่ย มันห้ามไม่ได้ นะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะบอกว่าห้ามป่วยห้ามเจ็บนะฮะ แต่มันป้องกันได้นะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับ ก็เป็นบทเรียนและคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเจ้าบิวเนี่ย ในช่วงเยาวชนชิงแชมป์โลกก็เจ็บ แต่เป็นด้านขวา นะครับ วิทยาศาสตร์การกีฬาที่พร่ำบอกเป็นเหมือนกับยาเทวดา นะฮะ จะต้องมาใช้กับนักกีฬาไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยบอก แล้วก็เชื่อว่าทุกสมาคมกีฬาโดยเฉพาะ สมาคมกรีฑาที่มีโค้ชแฝดเล็กแฝดใหญ่พลตำรวจตรีสุภวนัท อาริยมงคลเนี่ย หัวหน้าผู้ฝึกสอน บอกมันเหมือนกับยาวิเศษเนี่ย ก็ ต้องไปทบทวนแล้วก็ตอบสังคม ว่า มันทำไมนะฮะ ก็ไม่อยากจะไปเจาะลึกนะครับเอาเป็นว่ากล้ามเนื้อกระตุกเนี่ยมันเป็นไปได้ สำหรับนักกีฬาแต่สิ่งที่หลี่หมิงเห็นดีใจ นะครับก็คือตอนนี้ เราได้ ตัวสำรองที่ถูกบดบังรัศมีคุณสรอัตดาบบังหรือน้องต้าเนี่ย ก็สามารถชดเชยทดแทนขึ้นมาคว้า เหรียญทองวิ่งสองร้อยเมตรได้นะครับ ประเด็นก็คือนะครับในการวิ่งร้อยเมตรซีเกมครั้งนี้หรือสี่คูณร้อยเมตรชายเนี่ย จะทำอย่างไรอันนี้ก็ไปว่ากันหลี่หมิงมี point สำคัญ point เดียวครับวันนี้ก็คือว่าการตั้งฉายาบิวภูริพลบุญสอนจากสื่อเนี่ย ให้เขาเป็นเทพบิวเนี่ย มันยกย่องเกินไปไหม มันสร้าง ความรู้สึก อย่างไรให้กับเขาเขาอาจจะเป็นแรงกระตุ้น สิ่งที่ทำให้เขาต้องทำดีแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ย อาจจะทำให้เขาเนี่ย เป็นกระทงหลงทางหรือเปล่า นะฮะ ก็ ถ้าหลี่หมิง อยากจะเลือกอยากจะบอกได้ ช่วยอย่าเรียกเขา อย่าเขียนเขา อย่าชื่นชมยกย่องเขาเกิน ว่าเขาเป็นเทพ เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นเด็ก สิบเจ็ด สิบแปด เป็นเด็กเยาวชน เขายังไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ มากมายนะครับสำหรับความสำเร็จในเอเชียนเกม หรือ แม้แต่ ระดับโลก อาจจะอนาคตอันใกล้นะครับอาจจะเป็นเหรียญใดเหรียญหนึ่งในโอลิมปิกเกมเพราะว่าเขามีพรสวรรค์ มีสรีระที่ดี แต่การที่จะไปบอกให้ฉายาเด็กวัยสิบเจ็ดเนี่ยเป็นเทพ มันเวอร์เกิน นะฮะ บิวออกมาบอกเองได้ไหมครับ ภูริพลบุญสอนหรือแฝดเล็กแฝดใหญ่พลตำรวจตรีสุภวนัทอาริยมงคล บอกเลยแถลงเลยนะครับ สื่ออย่าเรียกเทพบิวได้ไหมนะครับ และหลี่หมิง ขอเป็นกำลังใจให้กับบิวหลานรักนะครับ คุณคือ ซุปเปอร์สตาร์คุณคือความหวังคุณคือ สิ่งสำคัญของวงการกีฬานะครับ เชกเช่นนะรัชนกอินทนนท์นะครับหรือนะใครต่อใครหลายคน ที่กำลังจะเป็น ความหวังในเอเชียนเกมหรือ โอลิมปิกเกมนะครับนะเพชรเม็ดงาม มันมียากมากนะครับที่จะโผล่ขึ้นมาในวงการกีฬาไทย แล้วให้เราได้เจียระไนได้ชื่นชม เขายาวๆนานๆนะครับฮะ อ่ะลีมิงพูดยาวไปละนะครับ วันนี้ก็คงไม่ได้พูดเรื่องอื่นละนะครับไม่ว่าจะเป็น เรื่องของคิรินนะครับสับม้วนเดียว หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับคว้าเหรียญทองสามเวลา สามจุดห้าเจ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับคิรินตันติเวชซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์คนหนึ่งครับนะฮะจับเครื่องบินบินมาจากสหรัฐอเมริกาเลยมาแข่งขัน ท่ามกลางสายฝนอันโปรยปลายแล้วก็คว้าแชมป์ซีเกมสมัยที่สอง นะครับหลังจากที่หนก่อนเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บนะฮะเป็นขวัญใจสาวๆครับกรี๊ดกันนะแต่คุณไม่ใช่เทพคีรินอย่าใช้คำว่าเทพกับเขานะฮะ อ่ะ ส่วน เรื่องอื่นๆเหมือนหมื่นเจ็ดเนี่ยก็สัพเพเหระนะครับวงการกีฬาของเราฟุตบอลก็ ชนะ นะครับ น้องไอลาวไป สี่หนึ่งอย่าไปเรียกเขาน้องนะฮะเขาก็ไม่ชอบนะฮะ มันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนนะครับ ก็เข้ารอบไปเท่าๆกับที่ นะครับเวียดนามนะฮะก็เอาชนะเสือเหลืองไป สองหนึ่ง ตามหลังไป ก็เดี๋ยวรอนัดสุดท้ายนะครับซึ่งไทยเนี่ยแค่เสมอก็จะเป็นที่หนึ่งของกลุ่ม แย่งแชมป์กลุ่มกันจะเตะกันวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ Prince Stadium นะครับทุ่มตรงนะฮะ มวยก็ชกกันไปชนะกันเข้าไป ยังเส้นทางยังอีกหลาย แมตช์สองแมตช์นะครับก็ไม่มีอะไร นะฮะ ก็มาพูดถึงวันรุ่งพรุ่งนี้ดีกว่าครับสำหรับวันนี้เนี่ย ทำเนียบเหรียญทองครับตอนนี้ กัมพูชาหนาวหนาวร้อนร้อนแล้วครับเพราะว่าเป็นจ่าฝูงสามสิบเจ็ดเหรียญทองแต่ของเรา รวมถึงเวียดนามครับมหาอำนาจซีเกม ตอนนี้ไทยกวาดมายี่สิบดูครับ ว่ากัมพูชาจะ แผ่ว หรือไม่นะจะยืนระยะได้เป็นจ่าฝูงกันอีกกี่วันนะครับ ส่วนพรุ่งนี้มีชิงชัยสี่สิบสองเหรียญทองนะครับก็เชียร์ นี่ครับนอกจากคีรินแล้วก็จะมีจอชชัวโรเบิร์ตแอคคินสันนะครับมาแข่ง สี่ร้อยเมตรชายคีรินวิ่ง ห้าพัน เมตรชายนะครับตามติดแล้วก็คิดตัง ดูกีฬาเชียร์กันอย่างสนุกสนาน และโปรดมีเมตตาธรรมในหัวใจนะครับ ถ้า เรามองโลกในแง่ดี มีเมตตาเหมือนพ่อของซินเดอเรลล่าว่าไว้ ลูกจงมี ความกล้าหาญและก็มีเมตตา <laughs> สิบสองเหรียญทองกระโดดน้ำหนึ่งว่ายน้ำเจ็ดกรีฑาแปดบิลเลียดสามนะมีหมากรุกอีสปอร์ตยิมนาสติกหก เปตองหนึ่งชินลงสาม ซอฟต์เทนนิสหนึ่งแล้วก็เทนนิสนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้หลี่หมิงจะไปดูเทนนิส ทีมชายหญิงของเราเข้ารอบชิงโววินัม เจ็ดเหรียญทอง ไฮไลท์นะครับก็ จอชชัวโรเบิร์ตแอคคินสันกับ คีรินตันติเวชนะฮะ แล้วก็ บอลหญิงนะส่งท้ายนัดสุดท้ายกับเจ้าภาพกัมพูชาเข้ารอบรองไปเรียบร้อยแล้ว ขอให้ ดูกีฬาอย่างสนุกสนานแล้วก็ออกกำลังกายดูแลสุขภาพ ไม่เอานะ มาเรียกเทพหมิงก็ไม่ได้นะฮะ ขออนุญาต วันนี้มีความสุขกันมากๆนะครับ วันนี้ฝนตก ที่กัมพูชาเนี่ย หัวนี่เปียกแฉะไปเลยครับหลี่หมิงครับ เออก็ดีครับ จะได้ชุ่มฉ่ำนะแล้วก็ กรุงพนมเปญเนี่ย ไม่มี พี เอ็ม ไฟว์ เอ็ม พี สาม นะฮะ ให้แสบจมูกมีแต่ควันนั่งตุกๆ <laughs> กดไลค์กดแชร์กันหลี่หมิงด้วยนะครับอย่าลืมดูคลิปหลี่หมิงเป็นกำลังใจหลี่หมิงเนี่ย แม่ช่วงนี้ ยอดขึ้นไป สองสาม พัน นะครับผู้ติดตามก็มากขึ้นก็ ดีใจนะครับแล้วก็มีกำลังใจที่จะทำ คลิปออกมาให้กับแฟนๆมาอยู่ที่กัมพูชามีความสุขมากนะครับเพราะว่าได้ดูกีฬา ได้ มา ประเทศที่ รู้สึกว่าเขาก็อยู่มีความสุขสงบสุขกันดีนะฮะ นะฮะก็ดูดูกันไป อย่าไป แม่ทำเป็นประเทศไทยนี่มันดีนักแลไปยูหมิ่นเหยียดหยามเขานะอืมอ่ะ เทพหมิงเอ้ยไม่ใช่สิห้ามเรียกเทพนะฮะล่ำลาอะไรเอ้ยไม่อะไรครับขอไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับพรุ่งนี้ จะรายงานที่สนามมรดกเดโช บ่อนคาสิโนไปเมื่อเช้าเนี่ยเดี๋ยวรอ <laughs> พูดพูด สวัสดีครับ